เรียกได้ว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆค่ะในวงการบันเทิงสำหรับครอบครัวลูกดกค่ะอย่างคุณแมทธิวดีนและก็คุณลิเดียสรันรัตน์ค่ะที่ได้มีลูกๆที่น่ารักถึงสามคนอย่างน้องดีแลนน้องเดมี่และก็น้องดีออนซึ่งต้องบอกว่าเด็กๆแต่ละคนค่ะก็หน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆแถมยังมีความสดใสร่าเริงแบบสุดๆด้วยค่ะทำให้ใครหลายๆคนค่ะพี่ป้าน้าอาเนี่ยต้องบอกว่าก็โดนบ้านนี้ตกแล้วก็หลงรักเด็กๆกันอย่างเต็มๆค่ะแต่ล่าสุดค่ะทางด้านคุณแมทธิวดีนเนี่ยได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวน่าเศร้าน่าใจหายค่ะว่าคุณย่าทวดของเด็กๆเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วที่ต่างประเทศค่ะโดยทางด้านคุณแมทธิวค่ะได้มีการโพสต์ภาพของเด็กๆค่ะกับย่าทวดที่ได้พาไปเยี่ยมเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะและได้มีการโพสต์ข้อความค่ะว่า Rest in peace Grandma June we love you so much คุณย่าทวดของเด็กๆเสียชีวิตลงในวัย เก้าสิบสอง ปีที่ประเทศอังกฤษเธอเป็นผู้หญิงที่แกร่งแต่อ่อนโยนน่ารักมากๆโดยมีคุณน้าน้องชายพ่อผมดูแลเธออย่างใกล้ชิดมา สิบ ปีเต็ม เด็กๆโชคดีที่วันคริสต์มาสที่ผ่านมาได้ไปเจอและใช้เวลาอยู่ด้วยกันพักใหญ่ อาร์ ไอ พี Grandma Great Grandma ซึ่งพอหลายๆคนค่ะทราบข่าวค่ะทางเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนๆค่ะก็เข้ามาแสดงความอาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ของคุณย่าทวดกันอย่างมากมายค่ะและสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแมทธิวดีนหลังต้องสูญเสียคุณย่าในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์